โอ้โห สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ผมมาพักผ่อนที่เคียงวารินรีสอร์ทที่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีของเรานั่นเองนะครับผมก็อยู่ติดกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ก็ระยะทางก็ห่างจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็เพียงประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับผม เดี๋ยวสายๆนะครับผมกินข้าวกินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปชมบรรยากาศบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ และตอนนี้ผมได้พาทุกท่านนะครับผมมาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับผมและก็ซึ่ง ใกล้บ้านผมเช่นกันนะครับผมซึ่งอยู่นครราชสีมานะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมและ น่าสนใจด้วยน้ำตกอันงดงามที่มีจำนวนทั้งหมดเจ็ดชั้นเจ็ดระดับนะครับผมจนได้รับการแต่งตั้งสมญานามว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนั่นเองนะครับผมด้วยความสูงของน้ำตกแต่ละระดับนะครับผม ชั้นจะแตกต่างกันไป ละจุดนะครับผมจะมีเอกลักษณ์ชวนน่าดึงดูดเฉพาะตัวนะครับผมชวนให้คนที่หลงใหลในธรรมชาตินะครับผมอย่างเช่นผมนะเป็นคนหนึ่ง พื้นป่าสีเขียวและใครอยากจะหนีอากาศเมืองหลวงนะครับผมออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ออกไปเที่ยวนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมมาเที่ยวพักผ่อนนะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับผมเดินทางไม่ยากนะครับบอกเลยว่าที่นี่คือหนึ่ง ในสถานที่ที่ มาแล้ว มีบรรยากาศสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับผมซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมากๆนะครับก็มีสถานที่ลานกางเต็นท์นะครับผมสำหรับอัตราค่าบริการในการเข้ามายังพื้นที่อุทยานนะครับผมกรณีผู้ใหญ่ก็ จากคนละยี่สิบบาทนะครับผมส่วนเด็กจะอยู่คนที่ละสิบบาทนะครับผมกรณีผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับผมสามารถเดินทางเข้ามาแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับกรณีเดินทางเข้ามาด้วยรถยนต์จะคิดค่าใช้จ่ายคันละสามสิบบาทเพิ่มเติมส่วนมอเตอร์ไซค์จะอยู่คนละยี่สิบบาทนะครับผมยกเว้นจักรยานนะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับและบริเวณที่ผมอยู่นะครับผมก็จะเป็นชั้นน้ำตกที่หนึ่งที่สองนะครับผมเป็นน้ำตกชั้นที่นักท่องเที่ยวนิยมเล่นกันนะครับผมอยู่ชั้นก็อยู่ประมาณชั้นที่หนึ่งถึงสี่นะครับผมส่วนชั้นสามจะพบแอ่งน้ำที่มีความลึกนะครับผมจึงระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไป เดินชมบรรยากาศน้ำตกแต่ละชั้นนะครับผมแล้วก็จะเก็บเอ่อเอามุมสวยๆที่ถูกใจสำหรับผมนะครับผมก็จะถ่ายมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมอันนี้ก็อยู่บริเวณชั้นสองนะครับผมก็จะเป็นชั้น จำปีสิรินธรนะครับผมส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมส่วนมากจะมีแต่คนเล่นชั้นแรกนะครับผมอยู่ด้านบนสะพานแขวนนะครับผม อันนี้ก็จะพาเก็บบรรยากาศแต่แต่ละชั้นนะครับผมให้พี่ๆน้องๆได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับผมทุกชั้นเลยนะครับผม ส่วนมากพี่ๆน้องๆที่มาเที่ยวอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมเขาจะต้องมาสัมผัสความสวยงามที่สุดของน้ำตกก็ต้องมาชั้นที่สี่นะครับผมเพื่อได้รับ การบอกต่อว่าเป็นจุดที่น้ำตกงดงามมากกว่าชั้นอื่นนะครับผมและรอบพื้นที่น้ำตกแต่ละชั้นนะครับผมสามารถเดินเล่นนะครับผมเดินได้สะดวกเพราะมีทางเดินที่สะดวกร่มรื่นมีไม้ใหญ่จำนวนมากนะครับผมขนาบข้างเรียงรายกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมเป็นแนวกำแพงป่าที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อันน่าอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับผมอันสวยงามมากๆเลยนะครับผม ชั้นหินที่ถูกกัดเซาะจนกลายเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับผมดูแล้วมันช่างละมุนตาเลยนะครับผมไม่ว่าจะมาเที่ยวเดือนไหนนะครับผมไม่กังวลเลยว่าน้ำจะแห้งนะครับผมเพราะมีน้ำไหลเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยนะครับผมฟังเสียงน้ำกระทบหินนะครับผมราวกับเสียงเพลงนะครับผมจากป่าที่สะท้อนกล้องออกมาให้รู้สึกถึงความอบอุ่นหัวใจนะครับผม เดินชมวิวธรรมชาติรอบน้ำตกนะครับผมสามารถเดินเท้ารอบๆน้ำตกและสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดเลยครับผมทั้งสีเขียวจากต้นไม้ใหญ่และโอบล้อมอยู่รอบด้านนะครับผมและความใสสะอาดของสายน้ำตกที่ไหลมารวมกันจนกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กใหญ่ต่างกันออกไปในแต่ละชั้นนะครับสำรวจธรรมชาติอันหลากหลายนะครับผมสนุกไปกับการเดินสำรวจธรรมชาติที่น่าทึ่งของที่นี่เลยนะครับผมโดยจะมีเส้นทางเดินนะครับผมสามารถเดินไปรอบ น้ำตกในแต่ละชั้นพร้อมกับความหลากหลายของวัชพืชและสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเลยนะครับ สังเกตถัดมาจากชั้นสี่นะครับผมคนก็จะอยู่ช่วงชั้นสี่นะครับผมหลังจากชั้นห้ามาหก เจ็ดก็จะไม่ค่อยมีคนแล้วนะครับผมก็จะเงียบนะครับผม แล้วก็ มีไม้นะครับผมที่โอบล้อมอยู่รอบด้านนะครับผมให้ร่มเงาที่ช่วยเป็นพื้นที่แห่งนี้นะครับผมอากาศดีเงียบสงบเลยนะครับผมน่าผูกเปนอนมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้นห้านะครับผมชั้นมะแขวนนะครับผมอยู่บริเวณชั้นที่ห้า บรรยากาศก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่าก็จะสวยแตกต่างกันไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดแต่ละมุมของ ชั้นห้าให้ชมนะครับและผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะส่งท้ายด้วยคลิป บรรยากาศชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดนะครับผมส่งท้ายคลิปนะครับผมและผมก็จะขอตัวลาไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมส่วนมีโอกาสครั้งหน้านะครับผมก็จะไปไหนที่ไหนนะครับผมผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ